ครับสวัสดีครับ test เสียง test ไมค์หน่อยนะครับภาพเสียงชัดหรือเปล่าแล้วครับผม ครับวันนี้เวลาก็ประมาณ5 โมงกว่าแล้วแดด เริ่ม จะตกดินแล้วนะครับแดดเริ่มไม่มีแล้วก็รอเวลานี้นะครับตอนกลางวันโอ้โหว่าจะมาไลฟ์สักหน่อยโอ้แต่ร้อนมากๆเลยนะครับ ครับวันนี้ผมมาในฉากแปลกๆนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้ผมอยู่ที่เนี่ยสวน ป่าตอนนี้กำลังเตรียมบุกเบิกป่านะครับถางป่า เพื่อที่จะถมดินนะครับถมดินแล้วก็แบ่งแปลงที่ดินนะครับเป็น ล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้นะครับ ก็เป็นโครงการที่จะเตรียมทำหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ที่ดินพื้นนี้นะครับก็อยู่ที่บ้านหนองหอยนะครับอำเภอนาแกนะครับ ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็ติดกับถนนใหญ่นะครับสายนาแกหนองญาตินะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นถนนคสรนะครับ ก็กว้างประมาณ 4-5 เมตรนะครับเรียกได้ว่ามีถนนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังโครงการนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้เตรียม ถางป่านะครับ ก็ตอนนี้กำลังจัดหา ผู้รับจ้างนะครับมาดำเนินการ ถมดินแล้วก็ทำกำแพง นะครับ ก็คาดว่าเร็วๆนี้ก็จะ ได้ผู้รับจ้างนะครับเพื่อมาถมดินนะครับ ตอนนี้ 5-6 โมงกว่าๆนะครับ ก็เลยถือโอกาสนะครับมาไลฟ์นะครับให้ FC นะครับทุกท่านนะครับได้รับทราบกันนะครับว่าตอนนี้ผมทำอะไรอยู่นะครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่กลางป่าเลยนะครับ ก็คาดว่าจะถมดิน ไม่น่าจะเกินอาทิตย์นี้นะครับเพราะว่าจะให้ทันฝนนะครับเพราะว่าถ้าเกิดฝนตกลงมาก็จะทำให้ดินเราแน่นนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ประมาณ3 ไร่กว่าๆนะครับ3 ไร่ 3 ไร่1 งาน 1 งานกว่าๆนะครับ ก็ใหญ่พอสมควรนะฮะ <laughs> ก็ขอให้ FC ทุกท่านครับติดตามชมให้ดีนะครับว่าผมจะทำหมู่บ้านจัดสรรนะครับเป็นบ้านที่ ไม่เหมือนใครนะครับมีพื้นที่นะครับมีพื้นที่ของแต่ละหลังนะครับ ที่หลังละ1 งานนะครับ หนึ่งงานหนึ่งงานประมาณ3 เฟสนะครับ3 เฟสเฟสละ3 หลัง ก็ตกทั้งสิ้น9 หลังนะครับ เรียกว่า1 หลังก็มีพื้นที่ประมาณ1 งานนะครับโอ้ใหญ่พอสมควรเพราะว่าบ้านส่วนใหญ่นะครับที่เขาทำกันก็ประมาณ 50-60 ตารางวานะครับแต่ตรงนี้นะครับ100 ตารางวาพอดีครับหรือพูดง่ายๆคือ1งาน 1 งานกว่าๆด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วก็ผมจะทำแบบ มีถนนนะครับถนนทางด้านหน้านะครับด้านหน้าตัดเข้ามาแล้วก็ทางด้านข้างครับเรียกว่าเป็นถนนคอสลอนะครับ กว้างประมาณ 6-7 เมตรนะครับผ่าเข้ามาในโครงการนะครับ ก็อยากให้ FC ทุกท่านนะครับช่วยมา รับชมรับฟังความคืบหน้านะครับว่าจะมีโครงการ ในแต่ละวันแต่ละวันหรือว่าแต่ละอาทิตย์เนี่ยมีความคืบหน้ายังไงนะครับ ตอนนี้ก็มี เด็กๆด้วยนะครับมา วิ่งเล่นที่นี่นะครับ <laughs> แดดร่มลงตกพอดีนะฮะเดี๋ยว ผมจะพาเที่ยวดูสถานที่นิดหนึ่งนะครับว่าบริเวณพื้นที่ตอนนี้ผมก็ได้ถางป่าออกไปส่วนหนึ่งแล้วนะครับคาดว่าอาทิตย์หน้านะครับก็คงจะ ดำเนินการถมดินแล้วก็ทำ รั้วนะครับรั้วคอนกรีตนะครับ รอบๆด้านข้างนะฮะ ซึ่งโครงการนี้ก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะครับเป็นบ้านเรียกว่าเป็นหลายรูปแบบนะครับเป็นบ้าน5สไตล์นะครับไม่ว่าจะเป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับ สไตล์ทรงปัญญานะครับหรือ contemporary นะครับซึ่งเป็นที่นิยมอยู่ในขณะนี้นะครับมี5รูปแบบให้ เลือกชมนะครับ ใครชอบรูปไหนก็เลือกเอานะครับ โดยจะเปิดทางเฟสแรกก่อนครับทางด้านหลังนะครับ3หลังแล้วก็มาตรงกลางนะครับแล้วก็ไปที่ด้านหน้าติดกับถนนใหญ่นะครับสายนาแกหนองญาตินะครับ เดี๋ยวผมจะพา ท่านนะครับ FC ทุกท่านนะครับดูสถานที่นิดนึงนะว่าตอนนี้ผมมีความคืบหน้ายังไงนะครับโอ้ตอนวันนี้ตอนกลางวันนะครับผมก็ได้มาดำเนินการถ่ายระดับไว้นะครับกับ คนงานอีก2คนนะครับถ่ายระดับไว้โดยจะ มักจุดไว้เป็นปักหมุดไว้แต่ละที่แต่ละที่นะครับเพื่อเวลาเราถมดินนะครับ เราจะถมตามที่เราปักหมุดไว้นะฮะก็จะ ง่ายนะครับแล้วก็ได้ พื้นดินตามที่เราต้องการนะครับก็จะถมสูงครับถมสูงกว่าถนนทางด้านหน้านะครับ50 เซนติเมตรนะครับแล้วก็ ทางด้านหลังก็50 เซนติเมตรนะครับ ซึ่งทางด้านหลังก็จะเป็น ถนนคอสลอแล้วก็มีรางระบายน้ำเรียบร้อยนะครับมีน้ำมีไฟถึงนะโอ้ก็ นับว่าเป็นโชคดีนะครับก็ด้านหน้าก็ติดถนนใหญ่นะครับ ซึ่งจะเป็น ทั้งด้านหน้าก็จะเป็นติดกับโรงเรียนครับโรงเรียนบ้านหนองหอยคำอ้อมนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะ ห่างจากอำเภอนาแกประมาณ4 กิโลเมตรนะครับ ก่อนที่จะ วิ่งเข้ามาถึงบ้านหนองหอยนะก็จะเจอที่ดินแปลงนี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่ามาทางอำเภอนาแกนะครับก็จะมีที่ดินแปลงนี้นะครับอยู่ทางฝั่งทางซ้ายมือนะครับที่ บ้านหนองหอยคำอ้อมนะครับผมครับอ่ะ เดี๋ยวผมจะ พาท่านนะครับไปดูพื้นที่รอบๆนะครับขอให้ FC ทุกท่านนะครับ ติดตามรับชมรับฟังนะครับแล้วก็ให้แรงเชียร์แรงใจกับผมหน่อยนะครับว่า ตอนนี้มีความคืบหน้ายังไงเป็นยังไงครับภาพชัดเสียงชัดหรือเปล่านะครับผมตอนนี้ยังไม่มีใครเข้ามาคอมเมนต์เลยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมอ่ะ สักครู่หนึ่งผมจะพาดู พื้นที่ รอบๆสักหนึ่งอ่ะ ปึ๊บนี่แน่เดี๋ยวพาชมพื้นที่หน่อย นะฮะ วันนี้ทั้งวันนะครับ <laughs> มา ถ่ายระดับนะครับถ่ายระดับเพื่อปักหมุดถมที่ดินนะครับนี่ครับอันนี้ ไปถ่ายระดับไว้ที่ เสาต้นนี้โชคดีนะครับที่ดินแปลงนี้นะครับมันถมไม่ให้สูงสักเท่าไหร่นะเพราะว่าพื้นดินมันสูงอยู่แล้วนะครับ เนี่ยด้านหน้าก็จะเป็น เดี๋ยวไม่ได้ยินว่า ติดไม้นิดนึง นะฮะ ที่ข้างหน้าเนี่ยตรงข้ามป่าไปเนี่ยจะเป็นถนนใหญ่สาย นาแกหนองญาตินะครับผมได้ยินเสียงรถไหมครับ รถวิ่งกัน ตอนนี้5 โมงเย็นกว่าๆนะครับ ก็ยังเป็นป่าอยู่นะครับ คงจะให้ ชาวบ้านแถวๆนี้นะครับเอา ต้นนี้ไปทำฟืนนะครับเพราะว่าขอกันเยอะแยะก็ไม่เป็นไรนะครับใคร อยากได้ก็เอาไปนะครับทำฟืนนะครับ <laughs> โอเค นะฮะ อันนี้พื้นที่ตรงนี้นะครับห่างจากอำเภอนาแกครับ4 กิโลเมตรนะครับ เดี๋ยวติดไม้สักนิดหนึ่งไม้หลุดอยู่แล้วครับผม นะฮะ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวพาบุกป่าไป บริเวณตรงนี้ ใครเข้ามาแล้วช่วย คอมเมนต์ทักทายกันหน่อยนะครับ นี่ครับนี่คือพื้นที่โดยรอบนะครับ โอเคนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมรับฟังช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนนี้หรือว่าคอมเมนต์ในตอนหลังนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ครับสำหรับวันนี้ผมก็คงจะรายงานความคืบหน้านะครับ ให้ FC ทุกท่านนะครับ ได้รับชมรับทราบกันแค่นี้ก่อนนะครับ ผมเจอกันใหม่นะครับไลฟ์หน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมผอ.ยานะครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ เจอกันใหม่ คลิปต่อๆไปนะครับ มาดูความคืบหน้าแล้วก็ให้แรงเชียร์แรงใจผมด้วยนะครับ ผมขอบคุณครับ บ๊ายบาย